สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัวบังทุนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี แอทมวยดังครับสมัครฟรีรับยูสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับทำการแข่งขันณเวทีจิตเมืองนนท์ยกขาบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับของมวยดีวิถีไทยนะครับฝ่ายแดงก็คือขุนศึกนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับหรือว่าสิทธินายกโมดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศรีนรงค์กกัมปนาทนะครับหรือว่าสอนศึกกกัมปนาทพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์ครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงขุนศึกนี้ต่อยหนึ่งร้อยสิบแปดเมื่อช่วงเช้าก็มาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินศรีนรงค์นะครับต่อยหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เมื่อช่วงเช้าก็มาหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับแต่ดูว่าทางสภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับขุนศึกนี่ดูดีดูดีกว่านะครับเพราะว่าไฟสุดท้ายนี่มาชกไว้เมื่อเดือนพฤษภาคม ที่ผ่านมานะครับแพ้คะแนนให้กับเผด็จศึกจอเมืองศรีไปที่เวทีอตกสามนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินศรีนรงค์นะครับแพ้คะแนนให้กับแม็กนัมผู้กองเป่าที่จังหวัดชลบุรีก็เดือนพฤศจิกายนปีหกสามนะครับเท่ากับว่านัดนี้นะครับไฟนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เหลือไว้ที่ไปเกือบเกือบสองปีเลยนะครับดูว่าสภาพร่างกายน่าจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับขุนศึกนะครับเพราะว่ามาหายใจไว้แล้วสองไฟนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับก็มองมาที่ฝ่ายแดงนะครับขุนศึกนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านศรีนรงค์กกัมปนาทไปได้แบบสนุกครับเรทยังไม่เปิดนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงขุนศึกนายกวิทย์ทุ่งสงครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีนะครับหรือว่ามนดำสจเปียกอุทัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกฤษณะสพันนรังสีนะครับหรือว่า กบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยนะครับหรือว่าสราวุธอพริยพินโยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มาหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ความสูงความยาวนี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับปัดหัวตัวเท่า คู่นี้ก็ไฟสุดท้ายของทางด้านฝ่ายฝ่ายแดงนะครับฤทธิพันธ์นี่ก็ชนะคะแนนศิลาเพชรศูนย์กีฬาตำนานนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมาที่เวทีกสามแห่งนี้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกฤษณะก็แพ้คะแนนให้กับอิทธิฤทธิ์แก้วสำริดนะครับที่เวทีราชดำเนินเมื่อเดือนมีนาคมปีหกสามครับเท่ากับว่าฝ่ายนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรกฤษณะเรือเวทีไปสองปีเต็มๆเลยนะครับก็ดูว่าการยืนระยะท้ายๆจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับกับการชกในวันนี้นะครับแต่ว่าชื่อมวยนี่มาก่อนแน่นอนนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่เลยมาเยอะเลยนะครับชื่อเก่าก็สราวุธอพริยพินโยนะครับเก๋ากว่ากระดูกดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายดูเป็นรองนะครับเพราะว่าเรือเวทีไปถึงสองปีเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีนี่ชกสม่ำเสมอที่สำคัญนี่ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับฟอร์มสดร่างกายดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีนะครับฟอร์มสดร่างกายดูดีกว่ายืนระยะได้มั่นคงกว่าสุดท้ายน่าจะเฉือนชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเพชรกฤษณะสพันธ์นรังสีไปได้แบบสนุกครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือชาญฤทธิ์อกิจเกษมนะครับหรือว่าหนึ่งปัตภีโรงเรียนกีฬาลำปางส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพงศิริสสต้อยแปดริ้วนะครับหรือว่าช้างจันทบุรีนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็คือนำพลเล็กกอกัมปนาทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาญฤทธิ์อกิจเกษมจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับสภาพร่างกายก็ดูดีกว่านะครับเพราะว่าชกเป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะครับส่วนความเก๋ากระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแน่นอนนะครับพงศิรินะครับเก๋ากว่ากระดูกดีกว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งก็หายไปพักหนึ่งเหมือนกันนะครับกลับมาภาคนี้อ๋อก็ถือว่าสามไฟหลังสุดที่กลับมาในภาคใหม่ก็ถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างดีนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับชื่อมวยมาก่อนกระดูกมวยดูดีกว่าแต่ว่าสภาพร่างกายวันนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาญฤทธิ์อกิจเกษมดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่าชกเป็นประจำสม่ำเสมอเลยแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงชาญฤทธิ์อกิจเกษมนะครับดูว่าวันนี้ได้ใหญ่กว่าแล้วก็สภาพร่างกายดูดีกว่ายืนระยะได้มั่นคงกว่านะครับน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างพงศิริสสต้อยแปดริ้วไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาญฤทธิ์อกิจเกษมครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คืออภิวัตสจเล่ยโสธรนะครับหรือว่าสสมนึกส่วนฝ่ายน้ำเงินครับยอดสยามสสต้อยแปดริ้วนะครับหรือว่ามิสสักวันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงอภิวัตต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์เมื่อช่วงเช้าก็มาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดสยามต่อยหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้ามาหนึ่งร้อย สามสิบสามจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนั้นชกกันในพิกัดเท่าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงอภิวัตที่เอาชนะคะแนนทางด้านยอดสยามมาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดสยามสสต้อยแปดริ้วนะครับโดยได้น้ำหนักสองปอนด์นะครับดูว่าน้ำหนักนี้นะครับน่าจะอ่าน่าจะมีผลนะครับน้ำหนักสองปอนด์นี้น่าจะมีผลนะครับเพราะว่าไฟต์ล่าสุดทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดสยามแพ้มาแบบน้ำหนักบีบๆนะครับเพราะว่าปกติน้ำหนักประจำก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับต่อยต่อยได้นะครับวันนั้นต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดก็ดูน้ำหนักบีบๆไปนะครับวันนี้ได้ชกน้ำหนักสบายๆนะครับแล้วก็ได้น้ำหนักอีกสองปอนด์นะครับก็ดูว่าน่าจะเป็นโอกาสดีๆที่จะแก้แค้นเอาชนะคะแนนรุ่นพี่ได้สำเร็จนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดสยามสสต้อยแปดริ้ววันนี้น่าจะเอาเชิญเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างอภิวัตสจโอเล่ยะโสธรไปได้แบบสนุกแก้แค้นได้สำเร็จนะครับ มวยชอบหนึ่งตัวนะครับที่มวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับขุนศึกนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าครับ มาต่อกันที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับเริ่มทำการแข่งขันนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นะครับหรือว่าสิทธิ์หนุ่มน้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงมหาหินนี่มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับลดสองรอบเลยนะครับรอบแรกมาเหยียบลดจุดแปดนะครับแล้วก็ออกไปวิ่งลดน้ำหนักมาเหยียบตาชั่งครั้งที่สองก็ยังติดอยู่อีกจุดสองนะครับก็ถือว่าลดน้ำหนักนานอยู่พอสมควรนะครับเหยียบตาชั่งสองรอบเลยนะครับแต่ก็ล่าสุดผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันนี่ชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับดูว่าความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงมหาหินนี่เป็นนักชกจากยโสธรนะครับเที่ยวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรเฉียบเกียรติเพชรดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีนักบินเปรมชัยนะครับเป็นผู้จัดการนะครับมหาหินนี่เป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมเตะต่อยแรงนะครับปั้มตีเหนียวแน่นเด้งตียัดไส้แรงนะครับหมัดศอกอันตรายกระดูกดีเก๋านะครับชกมานานปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันนี่เป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรจินดานะครับอยู่ที่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับมีทางด้านพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดานะครับเป็นผู้จัดการและก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับเพชรตะวันนี่เป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องสูงยาวเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในขวางค้ำดันแทงศอกอันตรายฟอร์มสดร่างกายดีเลยนะครับต้องบอกว่าสี่ไฟต์หลังสุดนี่ชนะชนะรวดทั้งสี่ไฟต์นะครับแล้วก็เป็นการน็อกถึงสามไฟต์เลยนะครับฟอร์มสดร่างกายดีเลยนะครับแล้ววันนี้ดูว่าได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยนะครับสภาพร่างกายนี้อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันแต่ว่าความเก๋าชื่อมวยกระดูกมวยมาก่อนนี่ก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงมหาหินนะครับ คู่นี้เลทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับมหาหินเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับชื่อมวยมาก่อนกระดูกมวยดูดีกว่านะครับแต่ว่าสภาพร่างกายดูเป็นรองนะครับวันนี้ก็เลยอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับน่าจะอาศัยสภาพร่างกายที่สดบวกกับวันนี้ได้ใหญ่กว่าได้ลอยกว่านะครับบทเบียดไปแล้วก็น่าจะเชิญเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างมหาหินนักบินอะไรนักบินอะไรยนต์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงมหาหินเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรตะวันเพชรจินดาครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือมามาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงเทียนสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับหรือว่ายุทธทุ่งลุงหรือว่าเอกเมืองนนท์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงมาวินนี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดลดไปสองปอนด์เลยนะครับก็ถือว่าลดน้ำหนักเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงเทียนมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ก็ความสูงความยาวเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงเทียนจะดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับ มาวินฝ่ายแดงนี่เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มมีอาจารย์สงบพุทธพึกเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมสาดแข้งขวางหน้าแทงดุดันต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับเก๋ากระดูกดีอาวุธหลากหลายเลยนะครับแต่ว่าสามฟอร์มหลังนี่แพ้รวดเลยนะครับดูว่าฟอร์มไม่ดีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงเทียนนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับมีหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่สมนึกพัฒบุรีนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งซ้ายรุนแรงนะครับล็อกลัดปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันหมัดศอกรุนแรงครับฟอร์มสดเลยนะครับข่าวว่าเป็นนักมวยเก่งจากทางภาคใต้เลยนะครับเก่งจากภูธรนะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังนี้ชนะรวดเลยแต่ว่าชกอยู่แถบภูธรที่ภาคใต้บ้านเกิดทั้งสามไฟเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มสดร่างกายดีเลยนะครับ เลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงเทียนสิทธิ์หนุ่มน้อยเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้านะครับวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าได้ลอยกว่าฟอร์มสดร่างกายดูดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้น้ำหนักมาสวยกว่านะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงมาวินนี่ลดไปถึงสองปอนด์แต่ถึงแม้ว่าจะลดไม่นานนะครับผ่านเรียบร้อยแต่ก็ถือว่าลดน้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับดูว่าวันนี้การยืนระยะของทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะดูดีกว่านะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินแสงเทียนสิทธิ์หนุ่มน้อยเป็นต่อสิบเก้าครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงเทียนสิทธิ์หนุ่มน้อยครับ มาถึงคู่ที่สามครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับหรือว่าวันมาวินพุ่มพันธ์ม่วงหรือว่าอมีคุณส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับหรือว่าศิษย์สามพี่น้องพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงวันวินนี่ก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำงามมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับผู้ที่ความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำงามจะได้สูงได้ลอยกว่านะครับ ทางด้านฝ่ายแดงวันวินนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรเฉียบเกียรติเพชรดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีคุณสมชายพูลสวัสดิ์นะครับอธิบดีกรมสรรพสามิตนะครับให้การสนับสนุนทางด้านวันมาวิวันวินนะครับวันวินนี่เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเก๋าไล่แขนล็อกรัดตีเหลี่ยมเข่าดีนะครับกระดูกมวยดีหน้าเสือบรรยากาศก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายในเครือข่ายของทีมงานคนจัดนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำงามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติพันธมิตรนะครับมีเสี่ยเติ้ลเกียรติพันธมิตรเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับแต่ว่าชื่อมวยนี้อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันวินนี่ชกมวยมาก่อนนะครับชื่อเก่าก็วันมาวินพุ่มพันม่วงนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็หน้าเสือบรรยากาศนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี่วันวินนี่มาฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเกียรติเพชรนะครับอยู่ในเครือข่ายของทีมงานคนจัดนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วคู่ขี้สูสีไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปดนะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มคู่ขี้สูสีไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่านะครับเพราะว่าเป็นมวยของทีมงานคนจัดนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรไปได้แบบสนุกเลยนะครับ เรทอ่าเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปดนะครับก็มองว่าที่ฝ่ายแดงนะครับวันวินลูกเจ้าพ่อลงเจ้าพ่อลงต้มครับ ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัวบังทุนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี แอดมวยดังนะครับสมัครฟรีรับยุสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือผลพลันชัยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้นห้วยต้มนะครับหรือว่าวิษณุกลการนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงผลมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ลดจุดสอง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลมาหนึ่งร้อยยี่สิบลดไปหนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับปัดหัวโตเท่าทางด้านผลพลันชัยนี้เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับมีทางด้านโกเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์เป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับดักเตะดักต่อยดักแทงอาวุธเร็วหมัดศอกอันตรายนะครับอาวุธดูหลากหลายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดเลยร่างกายดีสามฟอร์มหลังชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลนี่เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับมีอาจารย์สงบพุทธพึกษ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีเซียนเอกปัตตานีนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์ของเวทีช่องเจ็ดสีนะครับให้การสนับสนุนอัดฉีดก่อนชกนะครับเพชรมงคลนี่เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงนะครับหมัดศอกรุนแรงนะครับอาวุธหลากหลายวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีราชดำเนินด้วยนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังอาจจะดูเป็นรองนะครับสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปถึงสองไฟนะครับฟอร์มดูว่าเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงผลพลันชัยนะครับแต่ว่าบรรยากาศหน้าเสือไม่เป็นรองแน่นอนนะครับวันนี้มีเซนเอกปัตตานีมากำกับที่มุมนี้ดูว่าบรรยากาศดูดีกว่าแน่นอนนะครับคู่ขี้สูสีไม่เสียเปรียบทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับแต่ว่าเรทนะครับหลังจากชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับผลพลันชัยเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับฟอร์มละฟอร์มสดร่างกายดูดีกว่าแล้วก็ดูอาวุธหลากหลายกว่านะครับแต่วันนี้อยากให้รองมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับดูว่าบรรยากาศไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับมีเซนเอกปัตตานีมากำกับที่มุมนะครับคู่ขี้สูสีไม่เสียเปรียบนะครับ เรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับผลพลันชัยเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับคุณอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับที่มวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับเรทเปิด สิบเอ็ดแปด ครับมวยชอบที่มวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่สามคู่รองคู่เอกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้เข้าแล้วก็ถูกกันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ